วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของสาวเบลล่าราณีที่ได้อวดลุคใหม่เรียบๆแต่ดูแพง งานนี้สวยแบบตะโกน ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญนักแสดงดังเป็นที่รู้จักจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางค์จากบุพเพสันนิวาสและเป็นที่ทราบกันดีว่าเบลล่าราณีแคมเปญนั้นได้ปิดฉากรักจบความสัมพันธ์กับพระเอกดังหน้าเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังคบกันมานาน เก้า ปี วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของเบลล่าราณีที่ได้อวดลุคใหม่เรียบๆแต่ดูแพง งานนี้สวยแบบตะโกน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุว่า Be in friendly culture at friendly ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมในความสวย ไอ จี แทบแตก งานนี้เธอนั้นจะสวยจึ้งขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย